พี่น้อง ฝนตกเป็นชั่วโมง อยู่บ้านโนนสะแบง นัดกันซ้อมอยู่บ้านพักก็ซ้อมบ่ได้เพราะว่าฝนตกแฮงบักคัก แล้วน้ำก็ท่วมทางเข้าหมู่บ้านพร้อม
มีตัวมีเดียเพีย
แม่ฮอดไสล่ะ
จะบ่เซ็นเซอร์รถเฮาดัง
อันนี้คือฝนมันซาเลยเด้ตกแบบบ่ลืมหูลืมตาอีหลี
ทางพุ่นกระท่วม ทางบ้านแจ็คเล่นกระท่วม
เออ คือมันมีทางเขาสองทางคือทางหลังวัดเนาะทางบ้านอีน้องแจ็คแล้วก็อันนี้คือเส้นหลักหน้าหมู่บ้านได้นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง
ป๊าดเพีย
คือรถเก๋งหน่อยเขาบ่ได้ อันนี้คือท่วมถึงเซ็นเซอร์ของอัน รถสูงอันรถเอเวอเรสต์ไหม นี่พี่น้องเบิ่งน้ำเด้นี่
ขาวจันพานอยู่
อาจสิมีอันปัดน้ำฝนอันกวนใจจักหน่อยเด้อแต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งนี่ น้ำท่วม ทางเข้าหมู่บ้าน
ทาง เพีย
โอ้ย
มีเบิ่งรถคันนั้นมั้ง
นี่ อันนั้นกระบะด้วยนะ
เออ
ท่วมหุ่น เครื่องจ้า
<laughs> ลองดูเจ้า
อย่าขับเร็วพี่น้ำมันสิเพื่องมาใส่หนู แม่บัดนี้ โอ้ยตีท้องรถเฮาแล้ว น้ำแม่
โปเปโปเปโปเป
โอ้พี่น้อง อันนี้ป้ายหมู่บ้าน
เจ้าสิว่าโบกมือหยัง
<laughs> โบกมือเยอะโบกมือไว้จะไป
ขอโทษ โบกมือขอโทษใครดี ป๊าด
คือรถวิ่งสวนกันไม่ได้เลยนะเพราะว่า น้ำมันจะยิ่งสูงเนาะมันสิตีขึ้น
ท่วมเหมือนตอนนั้นเลย
อันนี้คือท่วมแบบข้างถนนใหญ่เลยเด้ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ซ้อมรอบค่ำค่ะเพราะว่าน้องๆส่วนมากที่อาศัยอยู่ข้างนอกจะเป็นรถมอไซค์กันนี่คืออันตรายมากขับไม่ได้นี่คือเป็นน้ำหมดเลยเด้ อันนี้ถึงถนนใหญ่เลยเด้นี่เส้นหลักอัน ขามเลี่ยงสิไปเชียงยืนนี่ ตอนฝนตกมาแห้งน้ำไหลขามทาง
เบิ่งขึ้น
เฮ้ย อันเดี๋ยวฝนใครเนี่ยไปโอ้ยฝนกระสาดอยู่แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง้
โอ
โอ้ยกะขับแห้งโพดพี่ น้ำโป่งใส่หนู
บ้าเอ้ย
เนี่ย โอ้ยปิดก่อนเด้อเปียก
เงินไหล
เอา จังไดมื้อนี้ก็กลับไปพักผ่อนก่อนค่ะมื้ออื่นซ้อมเช้า หวังว่าน้ำจะลด ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความระมัดระวังและก็ความปลอดภัยนะคะ